สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครู Kwang นะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็เรียนในหน่วยผักดีมีประโยชน์นั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่เราเรียนหน่วยผักดีมีประโยชน์นะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครู Kwang จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ประเภทของผักนั่นเองนะคะ ว่ามีประเภทไหนบ้างที่เรารับประทานกันทุกๆวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครู Kwang ก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
เด็กๆเห็นไหมคะว่าในตะกร้านี้มีผักอะไรบ้าง โอ้โห ก่อนที่เราจะไปรู้นะคะว่าผักมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในหน่วยของผักดีมีประโยชน์นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่องของประเภทของผักนะคะ อ่า งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าผักมีประเภทอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ประเภทแรกเลยนะคะ อย่างแรกก็คือผักกินใบกินต้นนะคะ นี่ตัวอย่างก็คือผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งที่เด็กๆชอบกินในหมูกระทะใช่ไหม หรือว่าจะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดง โอ้โห กินกับข้าวต้มร้อนๆต้องอร่อยแน่ๆเลย และผักที่กินใบกินต้นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือผักคะนองแฮ่ไม่ใช่ผักคะน้านะคะอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นกะหล่ำปลีนะคะกะหล่ำปลีมีใบสีเขียวนะคะจะมีลักษณะกลมๆแบบนี้นะคะเราจะทานกันในส่วนที่เป็นใบนะคะต่อไปก็คือผักกาดขาวนี่นะคะเด็กๆก็สามารถทานได้ในแกงจืดนะคะต่างๆอันนี้นะคะก็จะเป็น ตะลึงแฮ่ไม่ใช่ตำลึงนะคะโอ้โหตำลึงนี่ก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย ต่อไปนะคะก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะลักษณะก็จะเป็นยาวๆนะคะแบบนี้มีสีเขียวคล้ายๆกับผักทั่วไปเลย เด็กๆคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงเรียก ผักประเภทนี้ว่าผักกินลำต้นหรือว่ากินใบนะคะก็คือลักษณะของต้นนะคะคุณครูยกตัวอย่างต้นผักบุ้งมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ ต้นผักบุ้งนะคะก็จะมีรากอยู่ใต้ดินนะคะแล้วก็มีลำต้นและใบนะคะขึ้นมาเลยเหนือจากดินมานะคะและเราจะนำส่วนที่เป็นลำต้นและใบนะคะไปประกอบเป็นอาหารเมนูต่างๆนะคะใช่แล้วเราจะไม่เอาส่วนที่เป็นรากของผักบุ้งนะคะไปทำเป็นอาหารนั่นเองเพราะฉะนั้นผักชนิดนี้นะคะจึงเรียกว่าเป็นผักที่กินลำต้นหรือว่ากินใบนั่นเองนะคะเด็กๆและผักประเภทต่อไปนะคะก็เป็นผักกินหัวหรือว่ากินรากนั่นเองนะคะเด็กๆอ้าวสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่ามันคืออะไรนะคะคุณครูยกตัวอย่างเช่นแครอทนะคะเขาก็จะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะก็คือว่าเราจะเอาส่วนที่อยู่ใต้ดินเนี่ยแหละค่ะมาทำเป็นอาหารมาประกอบอาหารนะคะอืมเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่อยู่ใต้ดินและสามารถทานได้นะคะเป็นผักอ่าเป็นผักที่อยู่ใต้ดินและสามารถทานได้เราจะเรียกผักชนิดนี้ว่าผักกินหัวนะคะหรือว่ากินรากนั่นเอง และคุณครูก็นำตัวอย่างมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะนั่นก็คือ กระเทียม ขิง ข่า หอมแดง หัวไชเท้า และยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเราไปดูกันที่ผักกินผลกันบ้างดีกว่านะคะตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูในวันนี้ก็คือ มะระนะคะโอ้โห หน้าตาคุ้นๆใช่ไหมคะอ่าต่อไปเป็นแตงกวา และชนิดต่อไปก็คือมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเทศ โอ้โห ถ้าทานมะเขือเทศเยอะๆ แล้วจะเป็นยังไงนะ ผิวพรรณเราจะสวยใช่ไหมล่ะ โอเค เด็กๆสงสัยไหมคะว่าผักกินผลนะคะคืออะไร งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย วันนี้นะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างพริกนะคะมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ เริ่มจากต้นพริกจะเป็นต้นใช่ไหมคะ มีก้านมีใบนะคะ เมื่อเจริญเติบโตงอกงามก็จะออกมาเป็นพริกนะคะ ส่วนเจ้าเม็ดพริกเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าผลนะคะ หรือว่าจะเป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็จะมีราก มีลำต้น มีใบ มีกิ่ง มีก้านนะคะ เมื่อออกผลออกมาเป็นมะเขือเทศตั้งแต่ลูกสีเขียวนะคะ จนค่อยๆแดงออกมา เราก็จะนำเจ้าผลมะเขือเทศเนี่ยแหละค่ะ ไปใช้ในการประกอบอาหารนะคะ หรือว่าจะนำไปทานสดๆก็ได้นะคะ ผักประเภทต่อไปนะคะ ก็คือผักกินดอกนะคะ ผักกินดอกก็คือเราจะนำส่วนที่เป็นดอกนะคะ ของผักชนิดนั้นมาประกอบอาหารนำมาทานนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กะหล่ำดอกนะคะ หรือว่าจะเป็นบรอกโคลีนะคะ แล้วก็ยังมีดอกขจรนะคะ อ่า เด็กๆอาจจะไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าสามารถนำไปทำเป็นแกงเป็นผัดต่างๆได้นะคะ แล้วก็มีดอกแคนะคะ และยังมีผักอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถมาแลกเปลี่ยนนะคะ ได้กับเพื่อนๆได้เลยว่าเด็กๆรู้จักผักชนิดใดแล้วผักที่เด็กๆรู้จักนะคะ อยู่ในประเภทอะไรนะ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพลงแล้วก็เนื้อหาการสอนที่คุณครู Kwang นำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับประเภทของผักนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักประเภทที่เรารับประทานกันในแต่ละวันกันแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ